สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะพามาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆแต่ไม่เคยรู้แบบลึกแบบถึงรากว่าทำไมอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยถึงกลายเป็นหนึ่งในหัวใจของเศรษฐกิจระดับเอเชียและทำไมค่ายรถระดับโลกทั้งญี่ปุ่นจีนและอีกหลายประเทศถึงพร้อมใจกันมาตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างระยองและชลบุรีจนพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นเหมือน Detroit of Asia หรือศูนย์กลางยานยนต์ของเอเชียไปแล้วแบบเต็มรูปแบบวันนี้จะไม่ได้เล่าแบบตำราหนักๆแต่เล่าแบบลื่นๆสบายๆเหมือนเพื่อนคุยยก ฮับเพื่อนฟังง่ายและได้ความรู้ไปพร้อมความภูมิใจในบ้านเรา เวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยหลายคนอาจนึกถึงแค่ภาพโชว์รูม หรือโฆษณารถใหม่ แต่ความจริงคือสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากมันคือห่วงโซ่เศรษฐกิจทั้งระบบงานโรงงานซัพพลายเออร์ช่างเทคนิคนักออกแบบวิศวกรโลจิสติกและชุมชนจำนวนมหาศาลที่อยู่รอบโรงงานเหล่านี้ทุกบาทที่หมุนในโรงงานหนึ่งโรงมันสะท้อนเป็นโอกาสทางชีวิตให้คนอีกเป็นพันๆคนและประเทศไทยก็ไม่ได้แค่ประกอบรถนะครับแต่เราผลิตชิ้นส่วนระดับ High Precision หรือความแม่นยำสูงมากๆจนประเทศอื่น ยังต้องซื้อจากเราหลายคนอาจไม่รู้เลยว่าราคาที่วิ่งในออสเตรเลียแอฟริกาใต้อังกฤษชิลีหรือแม้แต่อเมริกาใต้บางประเทศก็มาจากโรงงานที่ผลิตอยู่ในบ้านเรานี่เอง แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นประเทศไทยและทำไมระยองกับชลบุรีถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ขนาดนี้เดี๋ยวเราจะเล่าแบบไหลยาวแต่ก่อนอื่นขอเกริ่นว่าร้านหมูปิ้งหน้าโรงงานในนิคมยานยนต์บอกเลยอร่อยระดับมิชลินไกด์ยังต้องเงียบเพราะโรงงานเลิกงานทีไรลูกค้ามาเป็นคิวเป็นแนวและนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ต่างชาติก็ชอบ เอ้าไม่ใช่สิเราพูดเล่นครับแต่เราจะเริ่มจากเหตุผลจริงจังกัน เหตุผลแรกที่ต่างชาติแห่มาเปิดโรงงานที่นี่คือประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานทางอุตสาหกรรมที่พร้อมจริงๆโดยเฉพาะระยองและชลบุรีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Eastern Economic Corridor หรือ EEC ที่รัฐบาลวางแผนพัฒนาให้เป็นโซนอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลกทุกอย่างสำหรับการผลิตรถมันพร้อมไปหมด ทั้งท่าเรือแหลมฉบังที่ส่งของขึ้นเรือข้ามโลกได้ทางทะเลถนนมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมตรงถึงกรุงเทพสนามบินอุตภเปาที่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ทางอากาศและที่สำคัญที่สุดคือระบบซัพพลายเชนหรือโครงข่ายผู้ผลิตชิ้นส่วนประกอบที่อยู่ละ อมรอบโรงงานใหญ่แบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นพวกทำเหล็กทำล้อทำเกียร์ทำระบบไฟฟ้าทำเบาะทำพวงมาลัยทุกอย่างมีหมดเรียกได้ว่าถ้าขาดชิ้นส่วนอะไรเดินไปสองซอยก็เจอ ต่อมาคือแรงงานไทยครับไม่ใช่แค่ทำงานได้แต่ทำได้ดีมาก และเรียนรู้ไวมากช่างไทยเก่งเรื่องความประณีตละเอียดใส่ใจมาตรฐานและนี่คือสิ่งที่บริษัทระดับโลกต้องการเพราะรถหนึ่งคันประกอบด้วยชิ้นส่วนเป็นพันๆชิ้นถ้าพลาดนิดเดียวมีผลทั้งระบบ ดังนั้นเขาไม่ได้แค่มาหาที่ดินถูกหรือแรงงานถูกอย่างที่คนชอบเข้าใจผิดแต่เขามาเพราะไทยมีคุณภาพการผลิตที่ไว้ใจได้และนี่คือเรื่องที่เราควรภูมิใจจริงๆแล้วค่ายไหนบ้างที่มาปักหลักในพื้นที่เหล่านี้ เยอะมากแต่วันนี้ขอเล่าแบบชัดๆ ตัวอย่างที่ทุกคนรู้จักดีเช่น Toyota ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักที่มาสร้างรากฐาน ที่นี่มานานมาก Toyota ไม่ได้แค่ประกอบรถเท่านั้นแต่ยังสร้างเครือข่ายซัพพลายเออร์ไทยจำนวนมากให้เติบโตไปด้วยรุ่นที่ผลิตในไทยหลายรุ่นส่งออกไปทั่วโลกเช่น Hilux Revo ที่เราขับเห็นกันบนถนนแต่คนออสเตรเลียนิวซีแลนด์แอฟริกาใต้ก็ใช้รุ่นที่ออกจากโรงงานระยองเหมือนกันและเขายอมรับในคุณภาพด้วยนะครับไม่ใช่แค่ใช้เพราะราคาถูกคุณภาพนี่แหละที่ทำให้ชื่อเสียงไทยไปได้ไกล Honda ก็อยู่ที่นี่เช่นกัน Honda เลือกไทยเป็นฐานผลิตจักรยานยนต์และรถยนต์ในสัดส่วนใหญ่ของโลก และโรงงานในไทยมีความสามารถทำเครื่องยนต์เองด้วยซึ่งไม่ใช่ทุกประเทศจะได้รับสิทธินี้เพราะเครื่องยนต์คือหัวใจของรถการที่ไทยได้รับความไว้วางใจให้ผลิตเครื่องยนต์แปลว่าเชื่อมั่นในมาตรฐานฝีมือของวิศวกรและช่างเทคนิคไทยแบบชัดเจน แล้วเรามาดูค่ายจีนซึ่งกำลังมาแรงช่วงปีหลังๆอย่าง BYD ที่ไม่ใช่แค่ทำรถไฟฟ้าแต่เป็นบริษัทที่ถือว่าอยู่บนสุดของห่วงโซ่เทคโนโลยีกันเลยทีเดียว BYD เลือกตั้งโรงงานประกอบรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ในประเทศไทยเพราะไทยมีเครือข่ายซัพพลายเชนรองรับผลิตชิ้นส่วน EV พร้อมกว่าเพื่อนบ้านหลายประเทศและตลาดในไทยเองก็กำลังโตแบบเห็นได้ชัดผู้คนเริ่มเปิดใจรถไฟฟ้ามากขึ้นการที่ BYD มาไม่ใช่แค่ดีต่อไทยแต่ยังทำให้ไทยกลายเป็นผู้เล่นสำคัญของอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าระดับภูมิภาค Changan และ Great Wall Motor หรือ GWM เองก็แบบเดียวกันทั้งคู่มองเห็นว่า ถ้าต้องผลิตรถให้ขายในตลาดอาเซียนไทยคือจุดที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพที่สุดระยองและชลบุรีจึงไม่ได้แค่เป็นพื้นที่โรงงานนะครับแต่มันคือสนามแข่งของเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งไฮบริดรถไฟฟ้าแบตเตอรี่และระบบขับขี่อัจฉริยะ smart driving ที่เราจะได้เห็นมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีนี้ อีกอย่างที่หลายคนไม่รู้คือโรงงานเหล่านี้ไม่ได้แค่ประกอบด้วยเครื่องจักรแต่ยังมีส่วนที่เรียกว่า R&D หรือ Research and Development คือฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์และค่ายใหญ่บางค่ายเริ่มให้ไทยเป็นฐานทดลองและพัฒนารุ่นเฉพาะตลาดเราและส่งออกไปประเทศอื่นที่มีการใช้งานในสภาพแวดล้อมคล้ายกันเช่นถนนแบบเดียวกันอุณหภูมิใกล้เคียงการใช้งานเหมือนกันซึ่งหมายความว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ฐานผลิตแต่เริ่มเป็นฐานออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วด้วย จุดแข็งอีกอย่างที่ทำให้ระยองและชลบุรีโดดเด่นคือการที่เมืองเหล่านี้ค่อยๆเติบโตพร้อมกับโรงงานไม่ได้แค่สร้างงานแต่ทำให้เกิดโรงเรียนฝึกสอนอาชีพสถาบันเทคนิคมหาวิทยาลัยที่เปิดหลักสูตรตรงสายยานยนต์มีบ้านเช่าคอนโดร้านค้าคาเฟ่ที่อยู่อาศัยของผู้เชี่ยวชาญและครอบครัวของเขาเมืองก็เติบโตขึ้นอย่างเป็นระบบแบบพึ่งพากันทั้งโรงงานและชุมชนผู้คนจำนวนมากได้มีชีวิตที่มั่นคงเพราะอุตสาหกรรมตรงนี้ บางครั้งเรามองประเทศอื่นแล้วรู้สึกว่าเขาดูเจริญล้ำแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ประเทศแข็งแรงคืออุตสาหกรรม ที่มีเสถียรภาพและไทยเรามีสิ่งนี้อยู่แล้ว และกำลังจะก้าวไปอีกระดับกับการมาถึงของยุครถไฟฟ้าถ้าไทยขยับถูกจังหวะปรับตัวทันเทคโนโลยี EV อาจกลายเป็นตัวระดับประเทศเหมือนที่รถสันดาปเคยทำเมื่อ 40 ปีก่อนก็ได้ แล้วทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับเราในฐานะคนดูยังไง เกี่ยวครับเพราะทุกครั้งที่คุณเห็นป้ายทะเบียนไทย บนรถที่วิ่งเท่ๆคันหนึ่ง ให้รู้ไว้เลยว่าโรงงานที่อยู่ไม่ไกลจากเราช่างแรงงานไทย วิศวกรไทย คนออกแบบไทย หรือแม้แต่คนทำงานตรวจคุณภาพพวกเขามีส่วนให้รถคันนั้นออกมาดี และไปวิ่งไกลถึงอีกซีกโลก และคุณก็คือคนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่สร้างมันขึ้นมา เรื่องนี้ฟังแล้วไม่ต้องตื่นเต้น หรือเชียร์แบบเวอร์ แต่เราควรจะรู้สึกดีรู้สึกภูมิใจแบบอบอุ่นว่าคนไทยทำได้และทำได้ดีด้วย วันนี้เล่ากันยาวหน่อยแต่หวังว่าคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นว่านิคมยานยนต์ ในระยอง และชลบุรี ไม่ใช่แค่พื้นที่อุตสาหกรรม แต่มันคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทย ในระดับโลกเป็นพื้นที่ที่ต่างชาติต่างเลือกมาปักธงไม่ใช่เพราะเราถูกที่สุดแต่เพราะเราดีที่สุดในแบบของเราเอง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับแล้ว เจอกันในคลิปหน้าเราจะพาไปดูเรื่องที่คุณฟังแล้ว ต้องร้องว่าโอ้โหประเทศไทยนี่เก่งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ